นะครับอยู่กับผมปั๊มนะครับโอ้โห
เฮ้ย มาเรามารีวิวเกม
เล่นตอนนี้เว้ย เล่นอันไหน
Minecraft นี่ไฟดำดิน
มาเว้ย โอ้โหโหลดโหลดแบบโหลดโหลดมัน
มาดิ
ปั๊มไม่ขึ้นมา
ช้าโคตรนะครับ โอ
ไอ้ของกูก็ขึ้นแล้ว
้เอ็มซี อืม
มันก็พร้อมกู
กระตุกเฮี้ยๆ
เข้าพร้อมกันเลย
พอพอพอใช้แอป พอใช้แอป อันนี้แล้วแม่งกระตุกเฮี้ยๆนั้น แม่งเอ้ย
พร้อมกันเว้ย
อะไรวะ เออ
เฮ้ยเข้าพร้อมกัน
โคตรเท่อะ
โอ้โหแล้วเข้ามา
ใครวะ
ไปดูของมันนั่นอย่ามาดูกู
ใครเนี่ยนี่ป่ะ ดูมึงไง
บ้านใช่ไหม
เอาใครฟันกูเนี่ย
ฟันแม่งอ่ะ
ปั๊มขอของหน่อย
เอ็มซี
เอาใครตีกูวะ
วันนี้
ปั๊มขอของหน่อยขอเป็นดาบ enchant เวลร้อย
ไอ้ปั๊มเหล็ก
ฮะ
ไอ้ปั๊มแหลกอยู่
เป็นดาบ enchant
ดาบ enchant เวลร้อย
เวลร้อย
เออ
ของเป็นเพชรนะ แล้วก็ธนู
เออได้ได้ได้เออกู
enchant เวลร้อย
เรากูด้วยเรากูด้วย
รู้แล้วกูรู้แล้วสามอันเลย
เอ้ยให้ค่าด้วยนะเว้ย
ไอ้ไม่เคยจะ
เอาเอาสามอันดิ
ตัวไหนอะ
เดินมาเองเลยว่าเป๊ป
อ๋อเดินไปนะเอาปั๊มมาแล้ว
เอาอีก ไหนเอฟมึงอยู่ไหน
ของหน่อยนี่
เอาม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 า
เวลร้อยแกเป็นใช่ไหมที่ที่กดนั่นน่ะ
ขอแตงก่อนละอีดอก
ใช่ไหมเวลร้อยเหรอ
เวลร้อยแล้วเนี่ย
เออเออเอามาแล้วเอาธนูเวลร้อยกับลูกธนูมาดอกนึง
มาตัวไหนเตะไอ้สัส
เฮ้ยออกไปดิ
เออเออเออใครทำกูนั่นไงดาบอะ
แย่งของกูโอ๊ะ
หน้าดาบนะเออ
เฮ้ยมันอยู่กันไหนวะ
น่ะไอ้เหี้ยบ้อไปแล้วเอาบ้างอะ
ไอ้ปิ๊บมันอยู่กันตรงไหนวะ
เอา ขอไปแล้วเก็บเอาสองยา
เฮ้ยแล้วขอขอไอ้นี้เลยขอธนู enchant เวลร้อย
โง่ไอ้สัตว์
แล้วลูกธนูดอกเดียว
มึงโง่ไปเอามึงไปเอาอยู่ไหนวะ
ลูกธนูแค่ดอกเดียวนะ
ตามกูมาไอ้ควาย
กูเจอกูเจอแล้ว
ปั๊ม
ไอ้กูด้วย
ใครกินกล้วย
แค่นี้กูจะไปตั้งตนใหม่เฮ้ยพวกมึงถอยไปก่อนดิกูเอาก่อน
เฮีย ให้กูด้วยปั๊มไม่ได้นะ
แบบคล้ายๆคนแดกแดกขี้กันอะแบบอยากกินขี้กันอะ
เอามาเอามาเอามา
เอาธนูมาให้ด้วย
อยู่ไหนวะ
อยู่หลังมึงอะเออ
เอาธนูมาด้วย
เอาเก็บได้แล้วดอกธนูลูก
ตัวกูเทพปะวะโบ
ไอสัตว์เอ้ย
ดอกธนูอ่ะ
แม่งกูทำ
เอาดอกเดียวก็พอ
เดะ
เออมาดอกเดียวพอ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง วะ
โอ้ยใครแม่
แบบ
หาวะ
งคุณเห็นให้กู
แบบโคตรยุ่งอ่ะ
อ้าวอีเหี้ยนี่
มึงตกลงมึงจะเล่นที่อะไรกันเนี่ย
ไม่เอา ไอ้โบไอ้ปั๊ม
มาเดี๋ยวกูเอาใส่กล่องไว้นะเว้ย
ไอ้ตัดไอ้เป๋าและตัด
เอาดาบใส่แม่ง
กล่องไหนอะ
กูจะเอาของใส่กล่องไว้นะเว้ย
ไม่มีเหี้ยอะไรกล่องอะ
ลูกธนูแล้วก็ธนูธนูอัพร้อย
เดี๋ยวลูกฮาโน
ไอ้ปั๊มไม่มีเหี้ยเลย
แป๊บนึงดิ ใจเย็น
โอเคกูได้มาแล้วกู
ไปไปแล้ว
เจอกันทุกคน
เออเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวไปเจอกัน
เจอกันนอกบ้านด้วย
ปั๊มไอ้เหี้ย
เฮ้ยธนูด้วยธนูด้วย
เดี๋ยวกู ธนูด้วยเหรอ ใครแม่งมาเปิด
ชุดเกาะด้วยชุดเกาะ
ใครแม่งเฮ้ย
มึงอย่าเปิด
ชุดเกราะไม่จำเป็น
เออเนาะ
พวกมึงมีอาวุธก็ดีอยู่แล้วแม่งเอาชุดเกราะไปอีกอะ
ธนูอีกปั๊มธนูอีก
เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้
เดี๋ยวแม่งไม่มันนะเว้ย
เอาเกาะอีกเอาเกาะ
ชุดก่อนต้องไปหา
มากเนาะ
มือเจ้าอะไรกันนักกันหนาเฮ้ยธนู
ธนูธนู
ธนูไอ้ปั๊มเร็วๆสิ
กูมาเอาอาหารจาก
พวกมึงพวกมึงนี่ใช้สูตรโกงกันได้นะ
อาหารที่กูสั่งว่ะ
เอาพอใจยัง
มาน้อยว่ะ
อ้าวไอ้สัตว์ธนูหายหมดเลย
กูจิกไปหมดเลย ลบลบเป็นไง
อ้าว
ลบเป็นไง
กูจะทำเชี่ยไม่ได้สักอันเลย
กูขอกูกูขอธนูกับดาบ
ไอ้โบ
enchant ก็พอแล้ว
ปั๊มงานนู้นกูเลยโบหมดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอโบ
อะไร อะไร มึงเปิดดูมึงเปิดดูอ่ะ
ดูนะไม่เหลื
มึงเปิดดูอีควาย
อย่างไปสองอันไหนไอ้เหี้ยโบไม่เกี่ยว
เรื่องกูอีกแก
อ่าสัตว์
ไอสัตว์ชิงดีชิงได้เว้ย
กูยิงเลยอ่ะดิ
อ่ะ พอใจยังกูให้แล้วเนี่ย
ฆ่ากันไง ฆ่าแล้วเอาของกันน่ะ
มึงเอาของให้กูมึงดิ
ไอสัตว์นี่มึงจะเล่น มึงจะเล่น The Maze Runner กันหรือไง
ไอ้เหี้ยเองเนี่ย
เขาวงกตไม่แต่อยู่
กูอะ
ไงล่ะ เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ทุกคนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ว่าธนูอย่างเดียวไม่รู้อะบอก
โอ๊ย พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่นี่กูอยู่นี่ปั๊มอยู่ไหน ปิ๊บมึงจำบ้านหลังนั้น
กูไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังซื้อ item อยู่
เฮ้ยนั่นใครใส่ชุดไอเนี่ย
อะไรวะอะไรวะ
เอาวันนี้กูเองกูเอง
เอ๊ะมึงไปเกาะอยู่ไหนอะ
อ้าวกูกูคาบเอาอะ เอาเปล่าเนี่ยเอาจากแนว
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ปั๊บวันนี้เอ้ยใครอยู่ในทุ่งนากูกูมาแล้วพวกวันนี้
กูเอง
เอามาดิมาดิ
เท่เปล่าไอ้เนี้ยโชว์
เทแมงอี
เอาเปล่าเอาเอาเจ็บเจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมฮะ
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงขอขอ
แดก
เฮ้ยใครอยากได้บ้างไปตีไปตีวัวดิมึงได้ชุดเกราะเลยนะเว้ย
ไหนวะ
เออไปหาก่อน
วัวอยู่ข้างบ้านอ่ะเนื้อหมูก็ได้นะเว้ย
อยู่วัว อยู่ข้างบ้าน เยอะเยอะป่ะเยอะป่ะ
เออเออเดี๋ยวกูมา
นี่ไงได้หกสิบสี่อันกับอีกเจ็ดอัน
เออว่าหาวัวเลย
เอออ้ออ้ออ้อ
ไอ้วัวอยู่ไหนไม่เห็นมีเหี้ยเลย
อ้อ อ้อ
ปั๊มแดกยาพิษไอ้
กูจะกูจะฆ่าตัวตาย เออเออเออ
กูขอของมึงดิเพื่อน
เออเออ
ไอ้ปั๊มแดกยาพิษไอ้เหี้ย
เออกูจะฆ่าตัวตาย เออ
เอามึงเหรอวะตัว
ไอ้ปั๊มเอ
เออ
พี ซี เอ พี ซี ดิ ไอ้ดอกลาก่อน
เออ กูยังไม่ตายเนี่ย
ไอ้บาสไอ้บาสโคตรดังอ่ะ
นี่กูนี่กูยังไม่ตายเนี่ย
ตัดบ้านอยู่ไหนวะ
ยอดยอดมาก
เอ้ยกูขอของเลยกัน
เฮ้ยยาของของกูน่ะ
แตก
มาอะไรวะ ไอ้สัตว์เอ้ยไป
เฮ้ยพวกมึงไปไหนกันเนี่ย
ตายเลยกูตายน่ะ
ฆ่าฆ่ากันได้ใช่ไหม
อะไรวะปิ๊บ
ได้ได้ได้
อ้าวฆ่ากันได้กูไม่รู้แหละ
ใครปูอยู่ข้างบนวะไอ้ปั๊ม
ไอ้เหี้ยเตือน
มึงเหี้ยหายเลย
รถมาจาก นั่นแหละ
เอ้ยโหดจัดไอ้เหี้ยฆ่าหมูไม่เป็นไรเว้ย
อ้าวหลุด หลุดไอ้ปั๊มหลุด
หมดไง
มึงพูดดิ
เข้าใหม่ดิ
ไอ้สัตว์ไม่พูดทำแบบ
ไอ้ปั๊มหลุดเอ้ย
ปั๊มหลุดอ่ะปั๊ม
เข้าเซิร์ฟกูดิปั๊ม
ฮะ
ปั๊มหลุดอ่ะไม่เอาอ่ะกูได้ของแล้วว่ะ กูไม่ยอมอ่ะกูไม่เล่นเซิร์ฟใครแล้วที่รู้อ่ะ
อ่ะ
เข้าแล้วอ่ะ
ปั๊มหลุดหมดเลยเนี่ยเอ้าปีไทยแลนด์ก็ join the leave the game หมดแล้วเห็นป่ะไอ้โบไม่หลุดคนเดียวอ่ะ
กูล็อกไง
ฮ่าฮ่า
ไอ้ปั๊มมึงได้เปิดปิดเซิร์ฟป่ะน่ะ
กูเลี้ยงหมูก่อนกูเลี้ยง
กูจะฆ่ามึงซะ
ตัด
ปั๊ม พี โอ อาร์ เอ็น อ่ะ
อ้าวไอ้บุ้ง
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงไอ้ปั๊มไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงคอยดูนะเว้ย
อ้าวพวกมันเข้ากันทำไมกูเข้าไม่ได้อีกแล้วเนี่ยปั๊ม
เชนเนตวงแหวนแน่งไอ้สัตว์
อะไรอะโหโอ้ปิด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 เก็บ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 
เชนเนตวงแหวนกูนะเว้ยไอ้สัตว์
ไปเก็บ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 เดี๋ยวค่อยเล่นทีหลัง
สัตว์ทนงธนู